สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมชิตะคุงนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำพิซซ่านะครับ
ครับอาสาธิตเลยครับ ขั้นแรกทำ
ขั้นแรกใส่ แป้ง
อ่า
แต่พวกเราใส่แป้งมาแล้วครับ
ครับ แล้วก็ทำไงต่อครับ
ขั้นที่สองใส่เนย
ใส่เนย เนยต้องทำยังไงด้วยครับ
ละเลงไปทั่ว
ละเลงไปให้ทั่ว ตอนนี้นะคะพี่ชิตาคุงนะคะกำลังทำ พิซซ่าสาธิตการทำพิซซ่านะคะ พี่ชิตาคุงกำลังสาธิตการทำพิซซ่า พี่ชี้เบาไฟหน่อยลูก นะคะ ยังไงสนใจมาได้นะคะ ร้านพิซซ่า by Teacher นะคะ พิซซ่าค่ะพิซซ่า by Teacher นะคะ YouTube ครูอันดานะคะ มาได้เลยนะคะ ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่อยู่ช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ครูอันดานะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ไข่ครับ
ระหว่างใส่ไข่เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ
จะไม่